สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์วัน ที่25พี่น้องเนาะครับเนาะ ของ ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ เช้าวันที่25เนาะพี่น้องเนาะตุลา2567พี่น้องนะครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางอันแม่นยำมั่นคง สุดยอด7อาจารย์7สำนักของทางช่องพ่อใจดีพี่น้องนะครับ เมื่อที่ผ่านมาลาวพัฒนาพ่อใจดี ก็ ผิดหวังเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็บ่เป็นหยังแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องแต่ก็สิพยายามให้มันดีที่สุด ให้มันแม่นที่สุด พี่น้องนะครับ จาก ที่เราเคยให้แนวทางมาหลายๆตัวพี่น้องนะครับให้แนวทางมาหลายๆตัว พี่น้อง ตัดออกให้พี่น้องเหลือหน่อยที่สุดพี่น้อง เข้าหลุดบ่ว่ากันบ่ต้องเสียใจพี่น้องเพราะว่าแนวทางมันหน่อยตัว หน่อยตัวที่สุดพี่น้อง นะครับ เอาความมั่นใจพกความมั่นใจ พกความแม่นยำ เอามาให้พี่ให้น้องพิจารณากันเบิ่งพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทาง ที่เอามานำเสนอนี่น่าลงทุนบ่ น่าซื้อน่าหาบ่ อยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจเด้อ นะครับ อันนี้ เอา เป็นแนวทางเอานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งครั้งหนึ่ง นะพี่น้อง พี่น้องมั่นใจไว้ใจเชื่อใจ ก็ให้พี่น้อง พิจารณาเอานะครับ มื้อนี้พ่อใจดี สิมานำเสนออีก7สำนักและก็ฟันธงอีกพี่น้องนะครับมันมีชุดฟันธงเนาะ ฟันธงจับคู่เลยพี่น้อง คนละ1คู่คนละ1ชุด เอาให้พี่ให้น้อง เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับมื้อนี้มาตามกันเลยพี่น้องมาตามปู่อุดรกันพี่น้อง ปู่อุดรเนาะ วัน ที่25หลุดพี่น้อง นะครับเนาะ วันที่25หลุด วันที่25เนาะ ตุลาคม เนาะพี่น้องเนาะตุลาคม2567เด้อ นะครับ2567นะครับ ลาวพัฒนา มือนี้ สองทุ่มครึ่ง รู้ผลพี่น้องนะครับเนาะลาวพัฒนาปู่อุดร ลาวพัฒนาปู่อุดรเด้อพี่น้อง นะครับ ปู่ อุดร นะครับ ปู่อุดร วันเสาร์นี่พี่น้องวันเสาร์นี่พ่อใจดีสิ เอาแนวทางรัฐบาลไทย เสนอพี่เสนอน้อง วันอาทิตย์พ่อใจดี สิลงแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งรัฐบาลไทยนำกันแล้วกัน ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเป็นอย่างนอปู่อุดรนี่เบิ่งก่อนครับ นะครับวิ่งบนล่างอะไร ปู่อุดรวิ่งบนล่างเนาะ ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้อง3พี่น้องนะครับ ปู่อุดรวิ่งบนล่าง3เลยพี่น้องเด้อบนล่าง3พี่น้องนะครับ นะครับ วิ่งบนล่าง3พี่น้อง มาเบิงปู่อุดรพี่น้องจับคู่เนาะ เพิ่นจับคู่แนวใด ให้พี่ให้น้อง พิจารณากันนะครับ เนาะ แนวทางเพิ่น สิแม่นยำคือเก่าบ่พี่น้องนะครับมาเบิ่งปู่เพิ่นจับคู่ อีหยัง ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับ จับคู่3 4 3 5 3 8 นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของ ปู่อุดรพี่น้องนะครับ แนวทางของปู่อุดรเด้อ พี่น้องมัก กะจัดพี่น้อง คัดพี่น้องกะผ่านได้อพี่น้องได้อบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องมักอาจารย์ใด ให้กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้องนะครับจะได้แจ้งเตือนกันนะว่าอาจารย์ นี่ลงแล้ว ที่ พี่น้อง เป็น FC เพิ่นสิได้เห็นทันทีพี่น้องนะครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะเอามาใส่หมายเลขบัญชีที่สิมีน้ำใจซอยเหลือพ่อใจดีค่าเน็ต ค่าน้ำมึกค่าปากกาพี่น้องนะครับค่าสมุดน้ำชากาแฟ นะครับ ช่วยเหลือกันพี่น้อง นะครับ กสิกรไทยนะครับ เอาพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรนะพี่น้องนะ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้แล้วแต่พี่จะน้องสิพิจารณานะครับ แล้วแต่พี่จะน้องสิพิจารณาเบิ่งเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องมักกะจัดกะขัดกะผ่านนะพี่น้องนะบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้ นะครับ วันที่25ตุลา2567ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง3พี่น้อง จับคู่3 4 3 5 3 8พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอแล้วแหละพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีนะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ